เตจะ เนี่ยมันก็จะเป็นคู่กันอย่างเนี้ยไปตลอดหมด ได้ไหม มึนหมดแล้วนะคู่แรกก็มึนแล้วนะการห้า แล้วจะสอบไหวเหรอเนี่ย ขนาดคิดคู่เดียวยังเท่าไหร่3 ชั่วโมง2 ชั่วโมงนะ
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง อ่ะร้องคู่ไหนดี คู่นี้นะมีอิตเลสัง จดคำแปลอิตเลสังในหนังสือใส่ชีต อิตเลสัง